รวบยกแก๊งขบวนการหลอกให้รักผู้เสียหายสูญเงินกว่า ห้า ล้านบาทตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมร่วมกันจับกุมสี่ผู้ต้องหาประกอบไปด้วยนายธนันอายุ ยี่สิบห้า ปีนายอภิชาติอายุ สี่สิบสี่ ปีนายธีรวัฒน์อายุ สามสิบสอง ปีและนางอรวรรณอายุ สี่สิบห้า ปีสืบเนื่องมาจากผู้เสียหายได้รับความเดือดร้อนจากกรณีถูกคนร้ายอ้างตัวเป็นหนุ่มไทยโปรไฟล์ดี add เฟซบุ๊กมาคุยด้วยและหลอกให้รักก่อนจะชักชวนลงทุนสูญเงินไปกว่า ห้า ล้านบาทซึ่งผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองคายให้ดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้ายซึ่งต่อมาได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีที่รับเงินจากผู้เสียหายจำนวนห้าหมายจับต่อมาผู้เสียหายได้เดินทางมาร้องขอให้ทางกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีพันตำรวจเอกสุริยะชัยจีราวัฒน์ผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามจึงได้สั่งการให้ชุดสืบสวนทำการสืบสวนติดตามตัวผู้ต้องหาซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสามารถจับกุมตัวนายธนนันท์นายอภิชาติและนายธีรวัฒน์และได้ขยายผลจับกุมตัวนางอรวรรณได้เพิ่มอีกหนึ่งรายจากนั้นจึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายในส่วนผู้ต้องหาตามหมายจับอีกหนึ่งรายเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดทั้งนี้จากการสืบสวนเพิ่มเติมทราบว่ากลุ่มคนร้ายมีพฤติกรรมหลอกลวงผู้เสียหายในลักษณะเป็นขบวนการโดยคนร้ายแรกจะทักเข้ามาพูดคุยกับผู้เสียหายโดยอ้างตัวเป็นผู้จัดการการตลาดหลักทรัพย์มีรายได้ต่อเดือนหลายแสนบาทจากนั้นจะให้คนร้ายอีกคนทักมาคุยด้วยและยืนยันให้ผู้เสียหายเชื่อใจว่าบุคคลที่คนร้ายแอบอ้างมีตัวตนอยู่จริงจนภายหลังเมื่อผู้เสียหายเกิดความหลงเชื่อคนร้ายจะชักชวนให้ผู้เสียหายร่วมลงทุนซื้อหุ้นซึ่งเมื่อผู้เสียหายได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนจะถูกหลอกซ้ำอีกว่ายังไม่สามารถถอนเงินออกมาได้จะต้องจ่ายค่าภาษีและค่าดำเนินการต่างๆทำให้ผู้เสียหายได้สูญเงินเป็นจำนวนหลายล้านบาทจากการสอบถามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้เปิดบัญชีธนาคารให้คนอื่นจริงตำรวจสอบสวนกลางจึงขอฝากเตือนมายังพี่น้องประชาชนให้รู้เท่าทันอาชญากรรมทางเทคโนโลยียุคนี้ประชาชนเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์มากขึ้นบางครั้งเราอาจหลงรักใครสักคนต้องระมัดระวังให้ดีอย่าเชื่อจนกว่าจะนัดเจอดูใจกันจริงทั้งนี้ขอฝากเตือนไปถึงผู้ที่รับเปิดบัญชีม้าอย่าเห็นแก่เงินค่าตอบแทนเพียงไม่กี่บาทเพื่อแลกกับการเปิดบัญชีม้าให้มิจฉาชีพท่านจะถูกดำเนินคดีในฐานะเป็นตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนการกระทำความผิดอย่างเช่นกรณีดังกล่าวก็เป็นได้